020มาเลย
เอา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 
ปรบมือหน่อย
เอาปรบมือหน่อยครับ Om Momo ครับ
ไม่มีการโกงกันเกิดขึ้นนะฮะตอนนี้คุณโอนาทีกำลังต้านการทุจริตนะฮะเดินมาถามเลยฮะมันยังไงพี่มันยังไง
เดินมาถามว่าเอ๊ยยังไงอ่ะ
มันยังไง มันซ้ำกันหรือเปล่า
โอเค
ถูกต้องไหม
020ใช่ไหมครับ
ไม่โกงครับไม่โกง
ใช่นะ
อ่ะเช็คก่อนเช็คก่อนฮะเช็ค
20นะครับ
โอเค เซ็นตรงไหน เซ็นตรงไหน ประกอบธุรกิจอะไรอยู่ป่ะครับ
ตรงหัวใจนะ
เป็นธุรการโรงงานอยู่ที่ไหน
อันนี้สอง
เดี๋ยวรับปากอย่างได้ไหมวันจันทร์ไม่ทำงานใช่ไหมวันอังคารทำงานใช่ไหม เฉพาะวันอังคารวันเดียวตอน8 โมงเช้ายืนถือแล้วกอดคนคนนี้ไว้แล้วบอกว่าได้ไหมเอาไหมได้ไหม เดี๋ยว
เออเอาสิ
ไอ้กอดตัวจริงอ่ะได้แต่ขออย่างเดียว8
เอาสิ
โมงเช้าหน้าโรงงานถือแต่เจ้าคนนี้แล้วยืนกอดแล้วบอกว่าฉันแน่นะเว้ยอย่างนี้ได้ไหมแล้วเดี๋ยวให้กอดจ่าๆเลย
ไม่เอาเดี๋ยวเขาแจ้งความ
เอาไหม รับปากใช่ไหมแน่นอนนะเสาร์5นี่หรือเอาอย่าง8 โมงเช้าขอแค่30 วิตะโกนว่าคนนี้ผัวฉันเดี๋ยวให้กอด เอาเปล่าเอาป่ะ
พี่ว่าไปอะไรกันไม่เอา
ไม่ โอเคเซ็นตรงไหนจ๊ะ
โอ้ย อ้าวเส้น
โอ้โหต้องหัวใจด้วย
เอ
นี่ นี่อย่าลืมหน้าโรงงานโรงงานทำที่ไหนครับบอกมาเลย อยู่ปทุมชื่อโรงงานอะไรครับเผื่อมีใครไปดูว่าเขาทำจริงหรือเปล่า มาบุญครองสิริชัยนะ
เออันนี้เอาไว้บ้านไหมเอาไว้บ้านไหม
อยาก ไว้ในห้องนอนเลยก็แล้วคนนี้บอกว่าอยากกอดตัวจริงใช่ไหม
นอนเลยเหรอ โห
เดี๋ยวเป็นอะไรนะ
ติ่งเกาหลี
ติ่งเกาหลีโดนัทเป็นลูกครึ่งเกาหลีเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับไทย
เอาไม่
ไม่ใช่
แท้เลยฮะ
อ๋อ โอเค
ไทยแท้เลยฮะ
หล่อมากไหมหล่อนะ
อ่า
เราชื่ออะไรครับชื่ออะไร ชื่อคิมอยากให้โดนัทเขียนคำว่ารักคิมมากไหม
เออ
เฮ้ยเขียนเลยรักคิมมาก
พี่คิม
เฮ้ยโอ
เออ
้ ยอ้าว
อ้าวไป
ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวให้ก่อนได้ ถ่ายรูปคู่ ดี โอเค มาเอานี่ออกนี่ออกกอดเลยกอดเลยกอดเลย
กอดเลยกอดเลย
กอดเลย
กอด
นี่มันต้องอย่างนี้โอเคขอบคุณมากครับเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณนะครับ
อ่ะ
เธอ